สวัสดีครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม World of Tanks Blitz อีกแล้วนั่นเองนะครับผมกับเกมนี้ทำไมมันมันอย่างนี้วะเกมนี้เออเดี๋ยวนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นกับน้องเรมอนเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมเอาละเดี๋ยวเฮ้ยขอโทรหาน้องเรมอนก่อนนะ
A few moments later.
อ่ะไม่เป็นไรงั้นเราเล่นคนเดียวก่อนนะครับผมเอาละอ่าอ่าเดี๋ยวผมต้องถึงระดับที่เท่าไหร่วะถึงจะเล่นจัดอันดับได้รถถังระดับอะไรวะเจ็ดเลยเหรอรถถังระดับเจ็ดระดับสิบถึงจะสามารถเล่นหมดจัดอันดับได้อะเนี่ยเนี่ยดูดินี่แค่ระดับห้าเองอีกสองระดับบ้าบอคอแตกไปคนเดียวก็ไม่หวั่นครับผม
ถึงเวลาลุยกันแล้ว รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว ข้าศึกถูกยิง ยิงได้เยี่ยมมาก กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก ข้าศึกถูกยิง ยิงเข้าเต็มเต็ม เรากำจัดข้าศึกได้แล้ว กระสุนเด้งออก เข้าเป้าแล้ว กระสุนสะท้อนกลับ
เค วี หนึ่ง เฮ้ย เค วี หนึ่ง เอส กับ เค วี หนึ่ง เอ ที แปด โอ้ เอ ที แปด เอ้พี่จำได้ตอน เอ่อเมื่อวันก่อนของน้องใช่ไหมเป็นรุ่นอะไร
อะไรอะ
เค วี สอง ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่แบบยิง เอ ที แปด ไม่เข้าใช่ไหมพี่เห็นอะมันยิงสบายเลยอะมันแบบโอ้โหมันแบบกระหน่ำสบายใจเลยอะเห็นไหม
ใช่คือผมยิงแทบไม่เข้าเลยกระสุนจะใหญ่แค่ไหนที่ยิงไม่เข้า ไม่ต้องเลือกใช้กระสุนระเบิด
เอ้าทำไมวันนั้นน้องไม่เอากระสุนระเบิดไปอะ
ก็เอาไปไงผมเอาติดตัวไปตลอดตอนนั้นผมไม่รู้ที่ว่าใช้กระสุนปกติได้เลย
อ้าวมึงหาเรื่องกูนะ บางคนบอกว่าเนเนเนเล็ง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 ให้ดีเขาบอก ถึงจะล็อกเป้ามันก็เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าถ้าหากว่าแบบเรา
ใช่ไง
มันล็อกเป้าแล้วมันแบบล็อกตรงกลางรถถังเนี่ยมันไม่ได้แบบเล็งตีนเล็งหัวเล็งอะไรพวกเนี้ย เล็งแบบนี้ดีกว่าพี่ว่าเล็งแบบไม่ได้ล็อกเป้าอ่ะดีกว่า
ก็การเล็งสองแบบไม่เหมือนกันไงการเล็งใช้ซูมอะไรเงี้ย
เนี่ยเห็นไหม
การเล็งใช้ซูมก็คือแบบมันเราจะเห็นสีของอีกฝ่ายหนึ่งได้ว่าเกราะเขาหนาแค่ไหนอะไรเงี้ย ผมก็เล่นครั้งแรกก็งงๆนั่นแหละมันว่าซูมยังไง
นั่นไง
เล่นโลสองคันเลย
เรียบร้อย
Blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon'
เฮ้ย sniper
coming for me, hope you're ready for a demon.
อ้าว
I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมเจอคันได้จอด
คนเก่งไม่ต้องซูมวาซ่านแต่ลองซูมดูมันก็โอเคนะ
What's mine with the
ใช่ลองซูมดีกว่า
take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood, my tongue keeps bleeding from the
เฮ้ย มันว่ะ
so sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear
เจาะเกาะแดง
or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't
อ่าเรียบร้อย
I just need a taste
เฮ้ยแจ็คสันแจ็คสันรถถังอะไรวะ
pace myself, I grind on kneeling.
ความเร็วไงพี่
For change, I just love
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
time, I'ma live up. Head down, push forward
ตรงนั้นใช่ไหม
เรียบร้อย
worth doing is a tough climb. I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get
อ่าปิดเกมแล้วดี
Always have a vision. I go
ไอ้วิ่งไม่ได้ยิงสักคันเลยอ่ะ
feelings, I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.